กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในบรรยากาศของการจัดงานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดจังหวัดตราด 25-29 พฤษภาคม 2565 นะครับปีนี้จัดยิ่งใหญ่เหมือนเคยครับมาตรการโควิดก็ยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ห่างหายกันมา 2 ปีด้วยกันด้วยสถานการณ์โควิด -19 ปี 65 ปีนี้เรากลับมาด้วยบรรยากาศนี่คือกิจกรรมการชิมผลไม้ฟรี สาวๆนี่มาตรึมเลยครับ เป็นบรรดาผู้ประกวดนะครับเป็นบรรดาของสาวงามครับที่มาเชิญชวน ชิมทุเรียนชิมมังคุดแล้วก็ชิมผลไม้ฟรีครับ โดยสภาเกษตรจังหวัดตราดนั่นเองฮะ น่ากินมากๆเลยครับ บรรยากาศแบบนี้เนี่ยหนูชอบนะกินของฟรีอร่อยมากๆเลยพี่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดท่านชำนาญวิเตรัตน์นะครับพร้อมกับคณะทำงานนะครับท่านก็ มาเป็นประธานในพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ มีการเปิดงานพร้อมกับเกษตรจังหวัดตราดนะครับแล้วก็เกษตรอำเภอทุกอำเภอครับไปรวมตัวอยู่ที่นี่ นี่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดท่านนายกวิเชียรทรัพย์เจริญนะครับ ก็แนะนำให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดไปอยู่อีกซีกหนึ่งครับแล้วก็ตีกลอง คนถ่ายรูปจะได้เห็นกันชัดเจนท่านผู้ว่าก็ไปครับท่านก็ ทำท่าจะเปิดแล้วนะครับอ่ะพร้อมนะครับ1 2 3 ตึม ตึมเคาะกลอง3ครั้งนะครับเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นการเปิดงานระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดอย่างเป็นทางการนะครับงานนี้ 25-29 พฤษภาคม 2565 ในงานมีดนตรีครับภาคกลางคืน 25 เนี่ยมีการประกวดธิดาระกำหวานมีดนตรีจากโรงเรียนปราดประการคุณมาร่วมแจมในบนเวทีด้วยครับ และนี่คือเวทีการประกวดธิดาระกำหวานปี 2565 อีกครั้งหนึ่งที่กลับมาครับ บรรยากาศเวทีนะครับนี่คือผู้ประกวดนะครับสาวงามที่เข้าทั้ง 18 ท่านเข้ารับการประกวด จากหลากหลายอำเภอครับส่งเข้าประกวดครับ แล้วก็มีผู้สนับสนุนเพียบเลยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนั้นเนี่ยนะครับก็นี่คือหมายเลข 12 และหมายเลข 13 ผลปรากฏว่านางสาวนุจรีแนวพนาหมายเลข 13 คว้ามงกุฎธิดาระกำหวานปี 2565 รองอันดับ 1 นางสาวโสภิตาบุษราคำนะครับหมายเลข 12 รองอันดับ 2 นางสาวศิริรัตน์สงวนหงษ์หมายเลข 6 ครับแล้วก็รองอันดับ 3 นั้นนางสาวมินลาโมฮัมหมัดตาเฮดหมายเลข 11 รองชนะเลิศอันดับ 4 นะครับนางสาวณัฐมนศิลาอาจหมายเลข 18 ขวัญใจมหาชนนะครับไดริกาใจรักนะครับ หมายเลข 15 ขวัญใจช่างภาพนะครับโสภิตาบุษราคำหมายเลข 12 งามอย่างไทยนะครับนางสาวกาญจนาชัยเวชหมายเลข 4 ครับนี่คือบรรยากาศของการประ กวดธิดาระกำหวานปี 2565 และนี่คือน้องแป้งกมลชนก ปัญญานะนะครับธิดาระกำหวานปี 2562 เธอเป็นธิดาระกำหวานครองตำแหน่งยาวนานที่สุดด้วยนั่นเองครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยชิลมากจริงครับ ขอบคุณจังหวัดตราดนะครับ โดยผู้ว่าชำนาญวิทย์เตรัตน์แล้วก็ขอบคุณท่านนายกวิเชียรทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดด้วยนะครับ